สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann นะคะ ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงเกี่ยวกับชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะคะ ค่ะ EP ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดถึงชีวภัณฑ์ Bacillus Subtilis นะคะ แล้วก็ได้พูดถึง ชนิดของศัตรูพืชไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นโรคเหี่ยวที่เกิดจากแบคทีเรีย ค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ โรคใบจุดคะน้ากันต่อนะคะ ค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ค่ะ Alternaria brassicicola นะคะ SCHW Wiltshire และ A brassicae Blake SACC ค่ะ วง Pleosporaceae อันดับ Pleosporales นะคะ เชื้อรา Alternaria brassicicola SCHW Wiltshire และ A brassicae Blake SACC สาเหตุโรคใบจุดในพืชตระกูลกะหล่ำ เป็นเชื้อราที่สามารถติดไปกับเมล็ดพันธุ์ Seed-borne สปอร์สามารถแพร่กระจายไปตามลม น้ำ แมลง สัตว์ มนุษย์ และติดไปกับเครื่องมือการเกษตร พบระบาดมากในฤดูฝนนะคะ หรือในสภาพที่มีความชื้นสูงค่ะ พบได้ทุกระยะการเจริญเติบโตและทุกส่วนของพืช อาการในต้นแก่มักพบบนใบและก้าน เกิดเป็นแผลจุดเล็กๆสีเหลือง ต่อมาแผลขยายใหญ่ขึ้นค่ะ สีน้ำตาลเข้มถึงดำ แผลมีลักษณะเป็นวงค่อนข้างกลม เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆค่ะ เชื้อราก่อให้เกิดโรคใบจุดกับพืชตระกูลกะหล่ำ เช่น คะน้า ผักกาดขาว ผักกาดเขียว บรอกโคลี กวางตุ้ง กะหล่ำปลี โรคนี้พบได้ทุกแหล่งปลูกพืชนะคะ เชื้อราสามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว ทำความเสียหายต่อผลผลิต ทำให้คุณภาพของผลผลิตเสียหาย ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ใบเพื่อบริโภคส่งผลต่อราคาของพืชผัก หากเกิดโรคในระยะกล้าจะทำให้พืชไม่เจริญเติบโตและตายในที่สุดไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะโคโลนีของเชื้อรา Alternaria brassicicola SCHW Wiltshire บนอาหารเลี้ยงเชื้อ PDA ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะอาการโรคใบจุดคะน้าที่เกิดจากเชื้อรา Alternaria brassicicola SCHW Wiltshire และ Alternaria brassicae Blake SACC นะคะ ต่อไปค่ะ โรคแอนแทรคโนสพริกค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ Colletotrichum gloeosporioides Pens C. capsici และ C. piperatum วง Glomerulaceae อันดับ Glomerulales นะคะ เชื้อรา Colletotrichum Gloeosporioides C. capsici และ C. piperatum สาเหตุโรคแอนแทรคโนสหรือโรคกุ้งแห้ง ซึ่งเป็นโรคที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ อาการของโรคแอนแทรคโนสมีลักษณะจุดช้ำสีน้ำตาลบนผลพริก แผลขยายเป็นวงกลมหรือวงรีซ้อนกันเป็นชั้น เนื้อเยื่อยุบตัวเป็นวงกลมหรือวงรีรูปไข่ และเมื่อมีความชื้นสูงจะเห็นเป็นเมือกสีส้มอ่อน หากเชื้อราเข้าระยะผลอ่อนทำให้ผลบิดเบี้ยวคล้ายกุ้งแห้ง ชาวบ้านจึงเรียกว่าโรคกุ้งแห้งค่ะ เมื่ออาการรุนแรงผลจะเน่าและร่วง ไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ โรคนี้พบระบาดได้ในพริกทุกสายพันธุ์และทุกแหล่งปลูกค่ะ แปลงที่มีการระบาดของโรคจะทำให้ผลผลิตลดลงมากกว่า 50% ค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะโคโลนีของเชื้อรา Colletotrichum gloeosporioides บนอาหารเลี้ยงเชื้อ PDA ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะอาการโรคแอนแทรคโนสพริกที่เกิดจากเชื้อรา Colletotrichum gloeosporioides นะคะ หากการประเมินประสิทธิภาพในการควบคุมโรคเหี่ยวที่เกิดจากแบคทีเรีย ประเมินเปอร์เซ็นต์การเกิดโรคเหี่ยวในแปลงด้วยสายตาทุก 30 วัน ก่อนหลังการใช้ชีวภัณฑ์ทุกครั้งและเก็บข้อมูลปริมาณผลผลิต เปอร์เซ็นต์การเกิดโรคเหี่ยวในแปลงปลูกจะลดลง และได้ปริมาณผลผลิตมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ใช้ชีวภัณฑ์ BSDOA 2 สีนะคะ โรคใบจุดในพืชตระกูลกะหล่ำประเมินเปอร์เซ็นต์การเกิดโรคด้วยสายตาโดยให้สังเกตการเกิดจุดแผลทั้งบนใบและก้านใบ หลังพ่นชีวภัณฑ์ครั้งที่ 1 การเกิดโรคควรลดลงไม่ต่ำกว่า 30% จากนั้นหมั่นสังเกตอาการบนใบที่สร้างใหม่ ซึ่งการเกิดโรคควรลดลง และเมื่อพ่นครบ 4-5 ครั้ง การเกิดโรคไม่ควรเกิน 20% ค่ะโรคแอนแทรคโนสในพริกนะคะ เริ่มสังเกตตั้งแต่ระยะพริกออกดอก การเกิดโรคบนใบไม่ควรเกิน 20% หลังจากนั้นประเมินพริกในระยะเก็บเกี่ยวไม่ควรพบการเกิดโรคเกิน 15% นะคะ พริก100ผลพบโรคไม่เกิน 15 ผลนั่นเองค่ะ ค่ะ การผลิตขยายชีวภัณฑ์นะคะ 1 เตรียมอาหารนะคะ Tryptic Soy Agar TSA และนึ่งฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส ความดัน 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ 2 เทอาหารเลี้ยงเชื้อ TSA ใส่จานเลี้ยงเชื้อทิ้งไว้ข้ามคืนก่อนใช้เพื่อให้หน้าอาหารแห้งนะคะ 3. เลี้ยงแบคทีเรีย Bacillus subtilis บนอาหาร TSA ที่เทเตรียมไว้แล้วบ่มเชื้อไว้ 3 วัน ก่อนนำมาทำชีวภัณฑ์ ใช้เชื้อจำนวน 40 จานเลี้ยงเชื้อนะคะ ต่อทอคำ1 กิโลกรัมค่ะ 4. เตรียมสารละลายนะคะ 2.5% MgSO 7H2O นะคะ นึ่งฆ่าเชื้อ ที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส ความดัน 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ 5. เตรียมสารละลาย 2.5% คาร์บอกซิลเมทิลเซลลูโลสโซเดียมซอลต์ CMC นึ่งฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส ความดัน 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ 6. ชั่งทอร์กัมถุงละ 1 กิโลกรัม นำไปนึ่งฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส ความดัน 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ 7. ผลิตชีวภัณฑ์แบคทีเรีย Bacillus subtilis ในรูปแบบผงสูตรสำหรับ 1 กิโลกรัม 7.1 ตวงสารละลาย 2.5% นะคะ MgSO4 7H2O จากข้อ 4 ปริมาณ 200 มิลลิลิตร เทใส่จานเลี้ยงเชื้อ ในข้อ 3 ประมาณ 5 มิลลิลิตรต่อจานเลี้ยงเชื้อนะคะ จากนั้นขูดเชื้อจำนวน 40 จานเลี้ยงเชื้อใส่บีเกอร์ค่ะ 7.2 เติมสารละลาย 2.5% CMC จากข้อ 5 ปริมาณ 200 มิลลิลิตร ลงในบีเกอร์ผสมให้เข้ากันนะคะ 7.3 นำสารแขวนลอยแบคทีเรียที่เตรียมไว้คลุกผสมกับทอร์คัมที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้วจำนวน 1 กิโลกรัมนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ 7.4 นำชีวภัณฑ์ Bacillus subtilis ที่ได้ตากในถาดอลูมิเนียมที่รองด้วยอลูมิเนียมฟอยล์และปิดถาดด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ผึ่งตากลมนะคะผึ่งตากลมให้แห้ง เป็นระยะเวลา 3 วันค่ะ 7.5 เช็คปริมาณแบคทีเรีย Bacillus subtilis ที่ผลิตได้ด้วยวิธี dilution plating นะคะ 7.6 นำชีวภัณฑ์ Bacillus subtilis ที่แห้งมาบดให้ละเอียดเป็นผง และบรรจุใส่ถุงฟอยล์ถุงละ 1 กิโลกรัมค่ะ อันนี้จะเป็นการผลิตขยายชีวภัณฑ์แบคทีเรีย Bacillus subtilis นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ QR code คลิปของชีวภัณฑ์ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ BSDOA 24 BS 20W1 BS 20W33 ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าเราก็จะมาต่อกันที่ราไตรโคเดอร์มานะคะ ค่ะก็ขอบคุณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ